ดันพื้น
ดันพื้น
ท่าเตรียม 20 ครั้ง
20 ครั้ง
20 ครั้ง
20 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20
ต่ออีก 5 ครั้ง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  1 2 3 4 5
หมดลุก พักมือ ถึงขวา อัน
1 2
ไหวไหมพี่เบียร์ แถวแฮกเป็นหลักนะครับ ปิดระยะทั้งหมดจัดแถว นิ่ง ตามสบายครับ
ครับ